กลับมาครับผู้ชมครับเรื่องนี้ผมว่าสำคัญมากเลยนะเพราะเรื่องสระแก้วเนี่ยนอกจากม็อบเขมรจะมาเย้ยวเกาะรวดหนามแล้วเนี่ยนะฮะอันนั้นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเปิดภาพดาราเรียนวันนี้ก่อนเลยคือดาราเรียนเป็นสาวเขมรใจไทยแล้วก็เคยแจ้งความเอาผิดกับทางด้านของเจรัตคุณผู้ชมคงจำได้ใช่ไหมผมคงไม่ต้องเกริ่นอะไรเยอะๆแล้วถ้าใครดูช่องแปดประเด็นก็คือเจรัตเองเนี่ยมีผัวเป็นกำนันลีก็คือเป็นผู้ที่ตอนนี้ถูกสงสัยว่าเอาเขมรมาป่วนไทยแต่เจรัตแกเลิกกันแล้ว แล้วเจรัตก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเจรัตมีที่ดินซึ่งมันทับซ้อนกับของคนไทยแต่เจรัตก็อ้างว่าซื้อมาจากทหารเขมรอันนั้นเนี่ยคือเรื่องหนึ่งที่กำลังฟ้องร้องกันอยู่ปรากฏว่าดาราเรียนเปิดเผยเรื่องใหม่โดยให้คุณวีระสมความคิดเนี่ยมาช่วยบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าออกญาสัมพันฤทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกญาสัมพันธฤทธิ์เนี่ยคือต้องการจะกว้านซื้อที่คนไทยแล้วจะซื้อสมัยก่อนไร่ละหนึ่งล้านถูกไหม
อืม อืมใช่ครับ
ออกญาสัมพันธฤทธิ์เนี่ยแกเป็นคู่ปรับกับกำนันลีนะฮะแล้วเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยจะมีการแย่งชิงอำนาจกันเพื่อจะเอาที่คนไทยเอาง่ายๆแล้วก็ให้ดาราเรียนเนี่ยไปเป็นตัวแทนไปเจรจาเพื่อที่จะไปกว้านเอาที่ของคนไทยมาโดยตอนนั้นเนี่ยดาราเรียนก็เลยต้องรับอาสาไปเจรจากับเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินเรื่องให้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเอาเงินปึกหนึ่งถูกไหม
ครับ
เอามาให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อหวังว่าเดี๋ยวจะได้ที่ของคนไทย
ใช่ อืม
คุณผู้ชมเรื่องนี้มันสำคัญมากนะถ้าอันนี้ไม่อยากปักปำใครนะถ้าเจ้าหน้าที่รัฐร่วมมือด้วยก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่รัฐส่อขายแผ่นดิน ถือว่าเลวมากถ้าทำอย่างนั้นนะแต่ขณะเดียวกันต้องบอกก่อนเรายังไม่สามารถจะเชื่อดาราเรียนได้แต่ดาราเรียนวันนี้เปิดหลักฐาน
อืม
ปึกเงินเอาเอาปึกเงินก่อนนะขอปึกเงินก่อน
อืม
เป็นปึกเงินที่วางกันอยู่บนโต๊ะก่อน
ครับ
เป็นปึกเงินมหาศาลเลยซึ่งดาราเรียนบอกว่าเนี่ยแหละคือตอนหิ้วเงินไปให้เจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ จะเป็นลักษณะก็คือดาราเรียนนั่งอยู่ที่พื้นนะฮะคุกเข่าอยู่และระบุว่าเขาคุกเข่าอยู่ฮะ
โอ้โห คุกเข่าเหรอไอ้ เหรอ
ใช่
ไหนเปิดเต็มจอที่มองไม่ค่อยเห็น
นี่คุกเข่าแล้วมือเธอเนี่ยกอดเงินดอลลาร์เอาไว้
เอาบาลง เดี๋ยวก่อนเลยปึกข้างหน้า
ปึกข้างหน้าคือเงินไทยเป็นตับๆนั่นนะฮะ แล้ววาง
เห็น เห็นบอกว่าตับนี้คือหกสิบห้าล้าน
ใช่
แล้วไม่ใช่เอามาให้ครั้งเดียวนะฮะแกบอกเอามาให้ทั้งหมดสี่ครั้งใช่ไหม
อืม
เบ็ดเสร็จก็คือสองร้อยกว่าล้านเออเดี๋ยวก่อนกี่ครั้งนะไอ้
ใช่ เขาบอกหลายครั้งมันมีการยื่นหลายพื้นที่
เออสายครั้ง
อันนี้เป็นหนึ่งในครั้งหนึ่งในยอด สองร้อย ล้านทั้งหมด รอบนี้ประมาณ หกสิบห้า ล้าน
แล้วมันมีอีกภาพหนึ่งออกญาสัมพันธ์ใช่ไหม
ใช่ฮะ
หิ้วถุงถุงหนึ่งซึ่งดาราเรียนอ้างว่าถุงนี้คือถุงเงินส่งให้กับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วบอกในถุงก็เป็นเงินหลายสิบล้าน
ใช่ฮะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
อืม
คือแต่ก็นะออกญาสัมพันธ์อยากได้ที่ไทยใช่ป่ะ
ใช่ก็คือเขาบอกเขามีโครงการในการจะก่อตั้งพื้นที่เศรษฐกิจแล้วปรากฏว่าตรงจุดนั้นเองเนี่ยเขาก็เหมือนกำลังอยากจะได้พื้นที่ตรงนั้นประมาณพันกว่าไร่ซึ่งคนไทยไปทำกินอยู่ในยุคสมัยนั้น
เปิดสองภาพเลย โอ้โหเดี๋ยวก่อนแต่ที่มันก็ไม่น่าแพงไร่ละล้านนะไอ้
อืม
สมัยก่อนใช่ป่ะ
เขาบอกอย่างนี้ไอ้ที่ของคนไทยนะมันไม่ได้แพงคือหมายความว่ามันมีบางคนก็รับเงินหมื่นบางคนก็รับเงินแสนแต่มันมีมากสุดเนี่ยประมาณเงินล้านที่เขาอยากได้ตอนหนึ่งไร่ของพื้นที่เขานะแต่เขาบอกไอ้เงินสองร้อยกว่าล้านทั้งหมดเนี้ยน่าจะต้องจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ไทยด้วย
เออเออ เพื่ออะไรเพื่อจะได้เอาที่กลับมา
อ่ะ เหมือนจ่ายสวยให้เขาเดินหน้าให้อ่ะ
อ๋อ
ถ้าจะพูดกันแบบง่ายๆ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมนะที่มันไม่ใช่ไร่ละหนึ่งล้านทำไมนะ
คือบางคนมีการตกลงเจรจากันไอ้พันกว่าไร่เนี้ยก็เห็นบอกว่าบางคนรับเงินประมาณ แปดหมื่น บาทบางคนเนี่ยรับเงินหลักแสนแต่มันมีบางคนประมาณสิบเอ็ดครัวเรือนต้องการประมาณไร่ละหนึ่งล้านบาท
เพราะมันเป็นที่ดีสุด
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอามาให้
ใช่
และนี่ก็คืออ้างว่าเป็นการส่งเงินใช่ไหม
อืมใช่
แล้วก็นอกจากนี้ออกญาสัมพันธฤทธิ์อะไรเนี่ยก็ส่งเงินให้กับเจ้าหน้าที่
อืม
แต่ขณะเดียวกันมันไม่เห็นรับแบบเป็นเงินนะ
อืม
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่ไทยเราด้วยนะ
ครับ
มันเหมือนกับออกญาสัมพันธฤทธิ์เนี่ยคือคนยืนนะฮะคนยืนและกำลังส่งถุงให้เพราะฉะนั้นเท่ากับเจ๊ดาราเรียนใช่ไหมแกก็เลยเอาภาพนี้มาโชว์นี่ไงแล้วเงินตอนนี้มันไปไหนเพราะที่ดินสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ขายให้ออกญาสัมพันธฤทธิ์
อ่า ครับ อืม ไม่ฮะ
เออแต่เงินน่ะไปแล้ว
ครับ
กลับมาครับผู้ชมครับเพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่าข้อเท็จจริงของดาราเรียนจริงหรือเท็จเนี่ยเอาจริงง่ายๆเลยต้องเรียกคนในภาพออกมาชี้แจงให้ได้เพราะประเด็นคือคนในภาพเนี่ยต้องบอกก่อนนะเราไม่ไปฟันธงว่าเขาผิดหรือแม้แต่วันนี้ดาราเรียนเนี่ยไปร้องคุณวีระสมความคิดคุณวีระสมความคิดก็บอกด้วยว่าไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะก็ยังไม่ได้เชื่อดาราเรียนแต่ไอ้เงินปึกอะขออีกรอบหนึ่งคือเงินปึกอันเนี้ยที่ดาราเรียนเอาเงินปึกสิ
ครับ ครับ
นี่ฮะ คือมันน่าสนใจก็คือเงินปึกนี้อ้างว่าให้เจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
วันนี้ตัดภาพไปคู่กับดาราเรียนแล้วก็เงินปึกค้างเอาไว้นะฮะ ดาราเรียนปรากฏตัวแล้ว
ใช่ครับ
เพราะเมื่อวานนี้ดาราเรียนหายไปและดาราเรียนเนี่ยคือเห็นบอกว่าถูกสั่งห้ามมา
อืม
เพราะจะคุยเรื่องที่ดินเนี่ยแหละวันนี้เจ้าตัวปรากฏออกมาแล้วบอกว่าโดนผู้กำกับตชดคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
สั่งห้ามเอาไว้
บอกว่าห้ามไว้บอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปพูดทำไมพูดอีกทำไมจะไปร้องคุณวีระทำไมตัวเองตอนนั้นก็เลยไม่กล้าออกมาฮะแล้วเบื้องต้นเองเนี่ยตัวคุณดาราเรียนบอกว่าวันนี้ก็เลยมีการนัดหมายกับคุณวีระเพื่อจะเอาเอกสารเธอถือเอกสารลักษณะอันนี้เธออ้างนะบอกว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ของโฉนดฝั่งนู้นนะฝั่งกัมพูชาตรงจุดที่เธออ้างว่าพันกว่าไร่ที่เธอกำลังจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่รัฐในอดีตไปก่อนหน้านี้ที่
เออ พอละ
เนี่ยเอามาให้แล้วเบื้องต้นเองคุณดาราเรียนบอกแบบนี้ฮะบอกว่ายืนยันนะสมัยในอดีตก็มีการตกลงเจรจากัน
อืม
กับผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งไทยเนี่ยแหละว่าจะมีการจ่ายเงินให้กับชาวบ้านคนไทยในการ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือตอนนี้ที่ดินเนี่ยมันเป็นของเขมรแล้วใช่ป่ะเขมรมันเอาไปแล้ว
คือที่ คือเขาบอกที่ดินหลักเขตหลังจากหลักเขตสี่สิบสามเนี่ยมันเป็นของกัมพูชาที่คนไทยเคยไปทำกินอยู่แล้วพออันนี้ดาราเรียนอ้างนะบอกออกยาได้สิทธิ์ในการสร้างโครงการพวกเศรษฐกิจเขาเลยจะมาสร้างตรงจุดนี้แต่คนไทยยังอยู่คนไทยเลยเรียกร้องเงินชดเชยซึ่งดาราเรียนก็บอกต้องการจะจ่ายให้แต่การจะจ่ายประสานเจ้าหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของไทย
ไม่แล้วประเด็นคือวันนี้ที่ชาวบ้านเขาอยากรู้คือที่ดินตรงนี้เขมรยังอยู่ไหม
เป็นของเขมรไปแล้ว
อ่าเห็นไหมนี่มันอยู่ตรงนี้แหละแต่ประเด็นก็คือเรื่องเงินเนี่ยคือเรื่องสำคัญเพราะตอนนั้นเนี่ยออกยาเนี่ยเรียกว่าออกยาแล้วกันเนี่ยนะฮะอยากได้ที่ดิน
อืม อืม อืม
แต่ประเด็นคือตอนนี้ออกยาก็เป็นเหมือนกับอ่าเป็นศัตรูกับกำนันลีไม่กินเส้นกันเอาเป็นว่าวันนี้ที่เราอยากรู้ที่สุดเนี่ยคือหนึ่งมันมีการขายที่ดินของประเทศไทยจริงไหมคือเธอกำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้ออกยาอยากได้ที่ดินก็เลยเอาเงินไปให้เจ้าหน้าที่รัฐ
อืม อืม ครับ
และเจ้าหน้าที่รัฐก็เลยเอาเงินไป
อืม
แล้วปัจจุบันที่ดินดังกล่าวเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่รัฐขายไปหรือไม่แต่ปัจจุบันมันคือของเขมรไปแล้ว
อืม
แต่ของเรากำลังยืนยันว่ามันคือของไทยใช่ไหม
อืม
อ้าวลองฟังเสียงดาราเรียนหน่อยฮะ
ไอ้ชุดเนี้ยมันโทรไปขู่หนูเป็นยศสูงด้วยระดับผู้กำกับด้วยตชดตะเวนชายแดนนี่แหละ โทรมาข่มขู่ว่าจะมาขุดเรื่องนี้มาพูดทำไมหนูก็บอกนายคะหนูไม่ขุดไปถึงท่านหรอกหนูไม่เอ่ยชื่อท่านอยู่แล้ว แต่หนูจะต้องการคือความเสียหายของหนูกับองยาเนี่ยที่หนูได้มอบเงินให้กับ ให้คุณเอาเงินมาชดเชยให้กับชาวบ้านที่มีที่ทำกินอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชานะบางส่วนเนี่ยหนูก็ได้รับการชดเชยโดยเรียกบางกลุ่มมาคือเรียกมาเป็นชุดเป็นชุดว่าเออคนเนี้ยควรจะชดเชยในเท่าไหร่ที่เราคุยกัน
สั้นตรงนี้คุณวีระเองบอกว่าผมยังไม่เชื่อใครจะต้องตรวจสอบทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องที่ดินสรุปแล้วเป็นของฝั่งกัมพูชาหรือไทยกันแน่เนื่องจากคนไทยก็บอกว่าเขาเสียภาษีดอกหญ้าให้กับอบตส่วนเรื่องการร้องเรียนเนี่ยหากร้องเรียนแล้วเป็นเรื่องจริงก็จะต้องหากร้องเรียนแล้วเป็นเรื่องจริงก็จะต้องมีการตรวจสอบแต่ถ้าไม่ใช่ดาราเรียนก็ต้องรับผิดชอบเอาอย่างนี้อย่างที่บอกเราจะไม่ฟันธงหรือกล่าวหาใครก่อนเนี่ยนะฮะคือเธอเนี่ยดันไปพาดพิงว่าเป็นอดีตผู้ว่ากับอดีตเลยนะ
อืม ครับ ในอำเภอครับ
ในอำเภอด้วยความเคารพเราโทรศัพท์ไปหาท่านอดีตผู้ว่าท่านหนึ่งแล้วกันเพื่อจะสอบถามบอกเนี่ยอยู่ๆสาวเขมรมาออกมาพูดอย่างเงี้ยท่านว่ายังไงสั้นๆอดีตผู้ว่าตอบว่า
อืม ครับ อืม บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแล้วก็ไม่รู้จักดาราเรียนด้วยในอดีตเคยเป็นผู้ว่าที่สระแก้วจริงเป็นอยู่แค่ปีเดียวณสมัยนั้นยอมรับว่ามันมีนโยบายของรัฐบาลแนวคิดเรื่องของการเปิดตลาดแต่ตัวเองก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเรื่องเงินแน่นอนส่วนที่เขาบอกว่าไอ้ภาพเนี้ย คือผู้ว่าเองเนี่ยท่านท่านบอกว่าท่านไม่ได้อยู่ในนี้นะอดีตผู้ว่าท่านบอกท่านไม่ได้อยู่ที่นี่ อยู่เนี่ยคือน่าจะเป็นทางอดีตนายอำเภอซึ่งตัวของท่านอดีตผู้ว่าก็เลยบอกว่างั้นถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรให้ไปถามอดีตนายอำเภอเอาก็แล้วกันนี่ฮะ ลองฟังเสียงท่านอดีตผู้ว่าดูชี้แจงบอกไม่ได้รับสวยแน่นอนสองร้อยล้าน
บอกว่าไม่เกี่ยวอยู่แล้วผม
อืมค่ะ
คือต้องพูดกันคือมันชี้แจง มันต้องให้นายอำเภอพื้นที่ในแต่ละนั้นชี้แจงเปิดตลาดมันไม่เกี่ยวกับทางจังหวัดเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงในทางปฏิบัติใช่ไหม
อืม ค่ะพี่ ค่ะ ค่ะ
คนมันก็พูดไปได้แหละถ้าฟังไม่ผิดนะเหมือนไอ้ตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเขาคงจะชี้แจงไอ้ทีอ่ะเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าจังหวัดคือเกี่ยวอย่างเดียวคือเปิดด่านแค่นั้นเองเพราะว่ามันเปิดเพราะตอนนั้นเราเปลี่ยน
อืม
border ให้เป็น bridge เป็นสะพานเชื่อมโยงการค้าไงเราเปิดตั้งขานเขาดินเลยเปิดจุดผ่อนปลนที่ตัวที่โคกสูงด้วยที่หนองหนองมุ่นด้วย
ค่ะ
อันนั้นก็คือนโยบายเป็นอย่างนั้นก็คือตามนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงแหละแต่ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ด้วยเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
ค่ะ อืม สมัยนั้น
มาตอนนั้นก็คือเป็นเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับบันเตียมันเจยแล้วก็เราเราด่านเขาดินแล้วดันเป็นจุดผ่านแดนถาวรถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่ตอนช่วงนั้นแล้วก็จุดผ่อนปลนทางการค้าเนี่ยก็ได้ ประสานความร่วมมือกันว่าถ้าเปิดมาเนี่ยตอนนั้นมันมีด่านถาวรที่อรัญใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมีจุดผ่อนปลนอยู่ที่ตาพระยาถ้าเรามีจุดหนึ่งที่หนองมุ่นเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการที่จะมาค้าขายข้ามแดนได้เพราะตอนนั้นก็เป็นจุด
ค่ะ
เป็นช่องทางธรรมชาติที่เขาใช้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้ว่าเปิดได้มันเป็นทางการไปมันก็สามารถที่ control เก็บภาษีภาษีเก็บรายได้ที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศ
อืม ค่ะ
อันนั้นรัฐบาลเราก็ทำเรื่องพวกนี้
ค่ะพี่
ยังเลยผมก็ย้ายอยู่ปีเดียวเองเราอยู่ที่นั่นปีเดียวเอง
ค่ะ
นะฮะก็ยังไม่สำเร็จด้วยมั้งตอนนั้นจุดผ่อนปลนถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ค่ะคนชื่อดาราเรียนอะไรที่เขาเป็นกัมพูชาเนี่ยรู้จักไหมคะพี่
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักไม่รู้จักเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมท่านอดีตผู้ว่าด้วยเพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ
อืม
อย่างที่บอกอย่าเพิ่งไปตัดสินใครคือ ล่าสุดมีอดีต
นายอำเภอ
นายอำเภอไหนเปิดภาพถุงหน่อย
ครับ อืม
ปรากฏว่าไอ้ภาพถุงเนี่ยดันไปเกี่ยวข้องกับอดีตนายอำเภอก็เพื่อความเป็นธรรมอีกบอกแล้วช่องแปดต้องตรวจสอบให้รอบด้านว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเราโทรเช็คกับอดีตนายอำเภอ
ใช่ ใช่ครับ
ท่านตอบว่ายังไงบ้างไอ้ถุงนี้คืออะไร
ภาพภาพนี้ท่านยอมรับว่าวันนั้นมันมีเงินอยู่จริงๆนั่นแหละแต่ท่านไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินวันนั้นยอมรับว่าภาพถ่ายเนี่ยได้มีการให้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานซึ่งตัวเองเนี่ยแหละก็คืออดีตนายอำเภอเป็นคนบอกบอกถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเลยซึ่งณตอนนั้นมีตัวเองมีนายกอดีตนายกอบตกำนันในพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านซึ่งชาวบ้านมาขอให้ไปเป็นตัวกลางเจรจากับบริษัทของฝั่งดาราเรียนนั่นแหละคือฝั่งกัมพูชาว่าเขาอยากจะมาเปิดตลาดไปเจรจาเป็นตัวกลางในการเอาเงินชดเชยมาจ่ายให้กับชาวบ้านซึ่งเขาไม่รู้ตัวเลขว่ายอดเงินเท่าไหร่แต่วันนั้นเท่าที่จำได้ไม่ถึงสองร้อยล้านและยืนยันไม่เคยรับสวยจากฝั่งกัมพูชา
เอ้า เดี๋ยวก่อนคือกำลังจะบอกว่าการที่ถ่ายภาพคือเพื่อเป็นตัวกลาง
ใช่
ว่าเดี๋ยวบริษัทเขาจะเอาเงินไปจ่ายชาวบ้านแต่ต้องบอกกันว่าตามที่นายอำเภอชี้แจงเนี่ยคือไม่ได้เป็นการซื้อที่
อืม ไม่
แต่จะบอกว่าเป็นการเปิดตลาดถูกไหมเพราะมันซื้อที่นี่นายอำเภอซวยเลยนะฮะ
ใช่ครับ อืม
อ้าวมีเสียงนายอำเภอด้วยนะฮะ
ไม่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 เคยไม่เคยไปรับเงินรับอะไรเลย
อืม
คือมันมีคือของผมเนี่ยมันมีภาพผมผมก็บอกว่าให้ถ่ายเอาไว้
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งก็คือ เราจะได้จะได้รู้ว่าเราแก้ปัญหาให้ชาวบ้านอย่างไร
อืม
ก็คือคืออย่างนี้นะง่ายๆก็คือ มันเข้าออกได้ประจำอยู่แล้วระหว่างไทยกับกัมพูชาน่ะ
ค่ะ
ในในช่วงที่เราเข้าออกก็คือ ทหารตำรวจอะไรก็รู้หมด เพราะว่าเราต้องแจ้งเขาในการที่จะเข้าไปที่กัมพูชาใช่ไหม
ตรง ค่ะ
ดินตรงนี้เนี่ยมันเป็นผืนนาที่ติดกันระหว่าง ระหว่างไทยกับกัมพูชามันมันคาบเกี่ยวกันอยู่
อืม ตรงตรงโนนหมากมุ่นใช่ไหมคะพี่
ทีนี้ เขา ใช่ครับใช่ใช่
อาค่ะ
ตรงโนนหมากมุ่นอ่ะมันคาบเกี่ยวกันอยู่
ค่ะ
อ่าทีนี้พวกเราเนี่ยที่ไปกันก็จะมีผมมีนายกของพื้นที่มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ซึ่งเขาทำโครงการเนี่ยเขาทำโครงการที่จะเปิดจุดผ่อนปลนเนี่ยไว้นานแล้ว
ค่ะ
ก่อนผมมาแล้ว
ค่ะ
ก็เลยพากันเข้าไปเพราะว่ามันจะมีเจ้าของที่ที่เขาจะต้องได้รับเงินค่าชดเชย
ค่ะ
อันนี้ผมผมผมยังยังยังไม่กล้าบอกว่าว่าเป็นใครเนาะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นเป็นเขาก็มาบอกว่าให้ให้ผมไปเป็นพยานให้หน่อยเพราะว่าถ้ากลัวว่าถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราเองเนี่ยจะได้ช่วยเหลือกัน
อืม อืม
ผมก็เลยเข้าไปเป็นพยานให้
ค่ะ
พานายกพากำนันผู้ใหญ่บ้านนี่แหละไป
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ประเด็นก็คือคุณดาราเรียนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นภรรยาตำรวจ
ค่ะ
มันจะมีภาพที่ที่ตำรวจยืนอยู่เนี่ย
อืม
กับผมเนี่ยก็คือตำรวจเนี่ยชื่อกรผมก็เลยเอ๊ะผมก็เลยบอกว่ากรแฟนคุณใช่ไหมเนี่ยที่ชื่อดาราเรียนก็ใช่ทีนี้ก็อาโอเคไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะเขาสามารถที่จะพูดไทยได้ชัดก็เหมือนกับไปเป็นล่ามให้เรานี่แหละลักษณะอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
พอมารู้ทีหลังเนี่ยเขาก็คือมีเขารู้จักกับบริษัทเนี่ยที่ที่จะจ่ายเงินค่าชดเชยเนี่ย
ออกญาสัมพันฤทธิ์อะไรเนี่ยนะคะ
ให้ อ่าอ่าอ่าใช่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 เขาอยู่ด้วยกันมาก่อนเพราะเขาเป็นคนเขมร
อืม อา ค่ะ
แล้วค่าชดเชยคืออะไรอีก
อืม
คือประเด็นวันนี้ถ้าสรุปกันเลยเนี่ยแน่นอนทั้งผู้ว่าทั้งนายอำเภอคนก่อนๆบอกว่าไม่ได้รับเงินไม่ได้เป็นการขายที่ดินของประเทศไทยให้กับพวกเขมรแต่เรื่องจริงๆมันมาจากก่อนหน้านี้ในอดีตเนี่ยที่ตรงนั้นเนี่ยที่กำลังมีปัญหาคนไทยเนี่ยเข้าไปลุกล้ำใช่ไหม
อืม บอกว่าไทยเคยไปทำกินอยู่ตรงนั้น
เปิดภาพดาราเรียนขึ้นมาหน่อยสิเออ
แล้วตอนที่ไทยไปทำกินอยู่เนี่ยฝั่งกัมพูชาเขาได้เหมือนสัมปทานมาก็คือออกยาที่ว่าเนี่ยสำริดเนี่ยฮะเขาจะเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะมาก่อสร้างโครงการตลาดปรากฏคนไทยยังอยู่เขาก็เลยให้คนไทยออกแต่ถ้าคนไทยไม่ออกคนไทยบอกต้องการเงินเยียวยาซึ่งออกยาเขาก็ต้องการจ่ายเขาเลยบอกก้อนสองร้อยล้านเนี้ยเขาประสานผ่านหน่วยงานไทยเอาเงินสองร้อยล้านไปให้แล้วเจ้าหน้าที่ไทยรับปากว่าจะเจรจากับฝั่งฝั่งคนไทยให้สุดท้ายเขาบอกเงินสองร้อยล้านเขามันเปล่าประโยชน์ไงเพราะทุกอย่างมันก็จบไปเพราะเงินเขาก็หายไปเลย
อืม ซึ่งทางด้านของดาราเรียนเองก็ดีหรือแม้แต่ออกยาก็ดีไอ้ที่ดินเนี่ยที่จะไปเปิดการค้ากันเนี่ย
อืม อืม
คือน่าจะอ้างว่าตรงนั้นเป็นที่ของเขมรหรือเปล่า
ใช่
แล้วคนไทยไปรุก
อืม
เพราะมันอยู่หลัง
หลังแนวหลักเขตที่สี่สิบสามครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคือออกยาเนี่ยเขาอยากได้ที่เพื่อทำการค้าขายเขาก็เลยต้องอัญเชิญคนไทยออก
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องจ่ายเยียวยาคนไทยถูกไหมแต่เงินเนี่ยออกยาเนี่ยก็เลยต้องให้ผ่านกับรัฐ
อืม ใช่ อืม
แล้วก็บอกออกยาพอให้ผ่านรัฐเอาหาย
อืม
เงินหายไปไหนสองร้อยล้านทั้งหมดนี้ คือข้อมูลตรงนี้
ครับ
อธิบายมากไปกว่านี้ไม่ได้มันควรจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐถูกไหมฮะที่จะต้องไปจี้สอบเรื่องนี้กับดาราเรียนนะฮะสื่อก็ให้ฟังความทุกทุกทุกฝ่ายทั้งอดีตผู้ว่าทั้งอดีตผู้ใหญ่บ้านเอากลับมาตรงนี้ก่อนจะจบคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ถ้าจริงอย่างที่ดาราเรียนบอกเงินเนี่ยมันอยู่กับใครอะตอนนี้
อืมใช่ครับ อืมครับ
ถูกป่ะ
ใช่
แล้วมันต้องไปตามหาต่อก็คือไอ้ชาวบ้านที่เคยค้าขายสมัยก่อนน่ะ
อืม
อยู่ไหนแล้วคุณออกมาจริงหรือเปล่าเออแล้วถ้าออกมาเงินเยียวยาคุณได้ไหม
อืม ครับ อืม